สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะ พามาดูกระต่ายนะคะ แฟนเอาแครอทไปให้กินนะคะ เพราะว่า กระต่ายเขา ไม่มีใครให้อาหารเขาก็เลยไป กัด ต้นแอปเปิลหมดเลยกับต้นเชอรี่นะคะ นี่ก็ บุญโชคนะคะ บุญโชคก็มาเฝ้านะ บุญโชคก็เอาแครอท ไปให้กระต่ายใช่ไหมลูก นู่นนะคะกระต่าย หิมะก็เต็ม เพราะว่า เขาก็อยากกินเนาะ ไม่มีใครให้ เขาไม่รู้จะไปหากินตรงไหน มันยังอากาศ ยังหนาวอยู่ ยังมีหิมะเต็มเลย กระต่ายป่า มันมีกระต่ายสีขาวคือกระต่าย ป่า มากัดกินต้นแอปเปิลหมดซะเกลี้ยงเลยค่ะ เห็นต้นแอปเปิลหมดเลย ดู มีหลายตัว เอาแครอทกับ เอาบวบฝรั่ง มาให้กิน มี ต้อง3ตัว ตึกๆก็จะมา มากินหลายรอบ เอาให้เขากินเขาไม่ได้กิน เขาหิวเขาก็ไป กัดต้นเชอรี่หมดเลย แอปเปิ้ล อันนี้ก็ บุญโชค บุญโชคมาหันมาหาแม่ บุญโชค บุญโชคครับ บุญโชค ไม่หัน โชคดูกระต่าย บางทีเขาก็พาเพื่อนมากิน มา ตอนนี้ก็ที่ฟินแลนด์ก็9 ทุ่ม 9 ทุ่มนะคะ 9 ทุ่ม ประมาณ9 ทุ่ม กินอย่างอร่อยเลย ให้เขากิน ไม่ต้องไปกัด กัดต้นไม้ กัดแอปเปิลกัด ทำให้ใครเดือดร้อนเนาะ คนฟินเขาบางทีเขาก็โมโหเนาะไปกินต้นแอปเปิลเขา แต่ก็เราก็สงสารด้วยโมโหด้วยแต่ก่อนแต่เราตอนนี้เราก็เลิกโมโหเขาแล้ว เพราะเขาหิวแหละถึงเขา มาขโมยเรากินกัดต้นแอปเปิลกินแล้วก็เชอรี่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ต้องไปขุดทิ้งหมดเลยต้นแอปเปิล ต้องหาอะไรคุม ถ้าให้เขากินอย่างนี้เขาก็ไม่ไปกัดกินต้นผลไม้ใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ก็ เลย ต้องเอาแครอทมาให้เขากินนะคะ ผักสลัดเนี่ยตามช็อปที่เขาขาย เดี๋ยวตอนเย็นๆเขาก็มีหมูมากิน สองสามตัว ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ